ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 6 ได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่า ความสุขมีแก่ผู้ที่หิวกระหายความชอบธรรม เพราะเขาจะได้อิ่มบริบูรณ์ คำว่าอิ่มบริบูรณ์นั้น คือการที่เรานั้นได้รับการเติมเต็มจากพระวิญญาณจนอิ่มบริบูรณ์ และการอิ่มบริบูรณ์นั้นมีภาพเป็นอย่างไรครับ เราเห็นได้ว่าในหนังสือกิจการมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาครั้งหนึ่งเขาไม่รู้จักกับพระเจ้า แต่เมื่อเขามาพบกับพระเจ้าแล้ว และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเติมเต็มเขาจนเขานั้นในพระคัมภีร์บอกว่าเขาได้เต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเราเห็นได้ว่าผู้ชายคนนี้ทำการอัศจรรย์มากมายในหลายที่หลายแห่ง มีครั้งหนึ่งในขณะที่อาจารย์เปาโลอยู่ที่เมืองเอเฟซัส มีคนเจ็บป่วยมากมาย และชาวบ้านต่างๆ ก็นำผ้าเช็ดหน้าและผ้ากันเปื้อนเหล่านี้นะครับเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสกับตัวของอาจารย์เปาโล และเมื่อสัมผัสกับอาจารย์เปาโลเสร็จแล้วก็เอาไปสัมผัสกับคนที่เจ็บคนที่ป่วย และก็เป็นคนที่มีผีเข้าด้วยนะครับ ก็เอาไปสัมผัสคนเหล่านั้น และเมื่อสัมผัสคนเหล่านั้นในพระคัมภีร์บอกว่าเขาทั้งหลายที่เจ็บป่วยก็ได้รับการรักษา และคนที่มีผีเข้านั้นผีสิงเข้านั้นก็ได้รับการปลดปล่อย เราเห็นไหมครับ ว่าการเติมเต็มของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสำคัญเช่นไร ถ้าหากว่าเรานั้นหิวกระหายถึงความชอบธรรมของพระเจ้า ในพระคัมภีร์บอกว่าเราจะได้รับการเติมเต็ม และเมื่อเราได้รับการเติมเต็มพี่น้องครับ เรานั้นจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสิทธิอำนาจ และฤทธิเดชที่พระเจ้ามีไว้ให้กับเรา หมายความว่าเวลาเราเจออุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตของเรา เราเจอสิ่งต่างๆที่จะถาโถมเข้ามาอาจจะเป็นปัญหาก็ดี อาจจะเป็นการเงิน อาจจะเป็นสุขภาพก็ดี พี่น้องครับ เราสามารถมีชัยชนะเหนือปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเราได้ เพราะว่าเรานั้นได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสิทธิอำนาจ หรือว่าพลังที่พระเยซูคริสต์ให้กับเรา เพราะฉะนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่าให้เรานั้นมีใจที่หิวกระหายที่อยากจะเข้าหาความชอบธรรมของพระองค์ ก็คือการที่จะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น การที่จะเป็นเพื่อนกับพระองค์ การที่จะเดินอยู่ในจุดที่ถูกต้องกับพระเจ้า นั่นก็คือความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั่นเองครับผม ในวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องครับ ให้เรานั้นมีใจที่หิวกระหายในความชอบธรรมของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ